ครับพี่น้องมาลุ้นกันครับ มื้อนี้ก็ ค่ำแน่เนาะครับเอ้ยแต่เช้าแน่เนาะครับ ออกไปยามตีห้านะครับ ตีสี่ตีห้าเนาะครับ ฝากทำไปได้ครับ ช่องน้องไม้ขวัญใจพาลุยเนาะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามมันไม่ได้พี่น้อง ก็ติดตามคลิปเต็มได้ใน YouTube เนาะครับ การเฮ็ดเหยื่อนะครับ การเฮ็ดเหยื่อการใส่เนาะครับเป็นจังได๋เฮาสิใส่เหยื่อได้โดนเนาะครับเฮาบ่ได้ใส่มือต่อมือเนาะครับเหยื่อ สามสี่มื้อเฮาก็ใส่ทีนึงเนาะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ฝากช่องนั้นไม่ได้ครับ ขวัญใจพาลุยเนาะครับเนาะ ก็เอาไทยแจ่มเล่าแน่เนาะครับ คนเป็นลูกเครื่อง <laughs> เครื่องคนเครื่องผี
ไปเอามาเลสิเจ้า
อ่าก็พอได้กินพอได้ขายอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ได้
ห้าบาทสิบบาท
ห้าบาทสิบบาทก็ยังดีครับ อาชีพเสริมเนาะครับ อาชีพหลักเขาก็กรีดยางเนาะครับ นะครับไปสรุปผลงานนำกันครับพี่น้อง มีดอกไม้ครับ อันนี้ก็เป็น ปลาบูนะครับ ปลาบูอันนี้ก็ปลาซิวที่เขาเรียกออกจากกุ้งนะครับ อันนี้กุ้งครับพี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ เอาไปเทน้ำกรองกุ้งนะครับกรองกุ้งกรองหอยกรองปลาออกนะครับ เฮ็ดจั่งซี้นี่บ่มีตายครับพี่น้อง ดีกว่าเราสิไปคนเรียกเนาะครับ ปลาซิวก็ได้บ่ น้อยเด้อครับ จักหน่อยน้ำแห้งลงอีกจักหน่อยครับหนองนี้มันเป็นปลาซิวหางแดงเนาะครับพี่น้อง ผมก็ใส่เหยื่อสูตรนี้แหละครับกับเหยื่อกุ้งอันเดียวกันเลยครับ หากินแบบบ้านๆครับ ผมผมเฮ็ดอันคลิปนี้ผมบ่ได้ตัดบ่ได้ต่อเด้อครับ เป็นคลิปดิบๆเลยเด้อครับ ถ่ายแล้วก็ลงเลยนะครับ ก็อันใดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ก็คนเฮ็ดคลิปใหม่บ่ได้เก่งเนาะครับ ก็ขอช่วย ดันๆแหน่เด้อพี่น้อง ปลาน้อยเราเนาะครับ เป็นปลาบู่เนาะครับ เดี๋ยวมื้อใดผมปั่นเหยื่อผมก็สิถ่ายสูตร เหยื่อ ให้เบิ่งเนาะครับว่าผมเอาอิหยังแหน่เนาะครับส่วนผสมมีหยังแหน่เนาะครับ เหยื่อผมนี่สามถึงสี่มื้อคือจั่งผมเคยบอกแหละครับผมค่อยเปลี่ยนเทื่อหนึ่งเนาะครับ แต่ว่าคันหลังใดเบิดผมก็มีเหยื่อสำรองผมก็ปั่นใส่คือเก่าเนาะครับ ว่าง่ายๆว่าก็คือสิเอาเอาใส่เฉพาะหลังที่มันเบิดเนาะครับใส่ไปเรื่อยๆเนาะครับหลังใดบ่เบิดก็เอาไว้คือเก่านะครับ เข้าคือเก่าครับพี่น้อง แล้วก็สิมากรองกุ้งเนาะครับ กรองกุ้งกรองหอยกรองปลาออกจากกันเนาะครับ นี่ครับเบิ่งมันเต้น <laughs> มันเต้นออก นี่นี่ครับมันเต้นออก คลิปนี้ ก็ขอฝากพี่น้องให้เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับผม
หมูคู่ให้แน่ ในวันที่ที่ที่ร่ำเรื่องเป็น
มาลูกเขา
จะร่วมทำบุญแล้วก็เสียค่าสมาชิกนะครับ แล้วก็จะทำบ้านดอก จากกันนะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับผมก็ในเรื่องประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบอยู่สองเรื่องแล้วนะครับก็ขอยกที่การไปเสียงนะครับ สวัสดีครับ